แนวไหนมีแต่ให้ผัวเฮ็ด มาเงิดหลายแท้เมียเนี่ยเนาะกูมาแต่งเสียดายเงินแต่งแท้เนาะ จักว่าไปทางไหนเอาโลดกูเงิดหลาย มาแหลแถแถดมึงท้องท้องกลับมานี่เถาะ มึงจะเจอกับกูแท้ๆล่ะเมียน่ะมึงเถาะ
เออ
มึงมาโลด
ไม่หยังก่อ ไอ้ เจ้าโทรมาหยังเจ้าโทรมาหยังเจ้าโทรมาหยังข่อยถามเจ้าเนี่ย เฮาน่ะเลิกกันไปแล้วเลิกกันไปเป็นชาติเป็นเซียนแล้วเจ้าโทรมาหยังเจ้าฮู้จักบ่ เจ้าเข้าใจบ่ว่าชีวิตกูน่ะกว่ามันสิสร้างกันได้ส่วนสิมันสิฮู้จักกันกับเฒ่าผัวข่อยเนี่ยก็ไปถนอมศักดิ์เนี่ยเจ้ารู้จักบ่ซั่วข่อยสิปรับเข้าหากันได้มันยากคือหยังนี่เด้อ
ผู้ใดโทรมาหยัง
ผัวเก่ามันโทรมาหาจะแตกหยังเจ้าจะโทรมาเจ้าฮู้จักบ่ผัวข่อยผู้เนี่ยเราดี ดีพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เด้อ ดีดีเป็นผัวที่ประเสริฐ แรงงานก็บ่ให้ข่อยเฮ็ดเจ้าฮู้จักบ่หือเจ้าจะโทรมา เจ้ารู้จักบ่ กับข้าวกับน้ำพวกน่ะปอกหน่อไม้แข็งสู้ข่อยกินหือ นึ่งข้าวให้ข่อยกินพร้อม
เจ้าเมียว่าเฒ่าเจ้ามาแต่ไสเจ้าไปเล่นทางไหนมา
บ่ บ่ได้เมียเลยเฒ่าข่อยไปหาอันนั้นเล่นน้ำหมู่หัวตะมา
ที่
เออเห็นบ่เห็นบ่เจ้าได้ยินบ่ เจ้าได้ยินบ่เขา take care ข่อยเขาเป็นคนโรแมนติกผัวข่อยเนี่ยพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เนี่ยเจ้าหยังบ่เคยสนใจข่อยจักเที่ยข่อยสิไปไสมาไส
เอาเอา เจ้าไปเล่นน้ำหมู่เจ้ามีเงินบ่
เพื่อนน่ะ ป๊าดเจ้าคือดีแท้เฒ่า
คือบ่บอกบ่กล่าวคันบ่มีเงินก็บอกข่อยมื้อหน้ามื้อหลังอะน่ะ
ใบไม้มาดีแท้วะ
เว้ย
ใบไม้ดีเนาะเฒ่าเนาะ
ก็ดีตัวบ่ดีจั่งใด
หวิ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เจ้ารู้จักบ่ ว่าพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เราดีปานใดขนาดข่อยไปเล่นน้ำหมู่ข่อยบ่มีเงินใช้เรายังเอาให้ข่อยเลยมื้อนี้เราให้ข่อยเท่านี้แม่นบ่บ่ทันได้โดนอีกจักหน่อยเราก็สิถามข่อยว่ามีเงินใช้บ่มีเงินใช้บ่เพิ่นถามข่อยแบบนี้เลยเด้
อืม
ผิดกันกับเจ้าเด้ออ้ายข่อยสิบอกเด้อข่อยอยู่นำเจ้า
เครื่องสำอางเจ้ามีบ่เฒ่า
บ่เหลียว
เอาเอาไปเฒ่าไปซื้อเครื่องสำอางเด้อ
โอ้ปะ พูดน่ะเห็นบ่เคียงสมางข่อยบ่มี
ซื้อน้ำอบน้ำหอมมาไปเล่นน้ำหมู่มันสิบ่หอมมันสิอยากอายเขาดิ
พูดน่ะ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่มันแตกต่างกันผัวเก่ากับผัวใหม่น่ะมันบ่คือกันผัวเก่านั่นเด้อบ่เคยถามข่อยเลยว่าข่อยมีเครื่องแต่งตัวบ่เสื้อผ้าหน้าแพรข่อยดีๆใส่มีบ่
เออ ไปซื้อเสื้อผ้างามๆใส่เด้อไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวกคันหมู่เขาอยากกินหยังก็ซื้อสู่เขากินแหน่
โอ๊ะ นั่นน่ะ
อย่าไปกินแต่น้ำหมู่น้ำพวก เพิ่นเขาสิว่าเฮาได้เด้หมู่นั่น
ที่เฒ่า
เออ
อุ๊ยเจ้าคือดีแท้
นั่นล่ะนี่นี่
ป๊าด
ผมคันมันบ่งามก็ให้ไปสาไปยืด
อันน่ะเอ้ยนั่นล่ะหนีจะมาเฮ็ดบ่ได้ต่อไปบ่ต้องโทรมาข่อยฮักผัวข่อยผู้เดียวเออ
นี่
บัดนี้เฒ่า
ฮะ
ข่อยถามเจ้าเนี่ย
เอ๊ะ
เจ้าไปได้เงินมาแต่ไสคือหลายแท้
เอ้ามันสิยากอีหยังล่ะ
ฮะ ป๊าดเจ้าเก็บเงินได้หลายปานนี้ติ
เอ้ยเงินก็เสี่ยงเจ้าไว้นั่นดีเจ้าไปหาเล่นมาแล้วแท้แถดก็เสี่ยงไว้เสี่ยงไว้ นั่นล่ะ
เจียงไว้ไว้เจียงข่อยไว้ติ
อืมเอาโลดเงินเจ้าของนั่นล่ะอัดยายขนมยาย
ท่านได้เบิดไปเนี่ย ฮะ
บ่บอก บอกหัวมันดอก